เกโก้พิทักษ์คริสต์มาส
โอ้คอนเนอร์พรุ่งนี้จะคริสต์มาสแล้วหิมะยังไม่ตกเลย
หิมะตกก็เยี่ยมเลยแต่เรายังสนุกกันได้
ว้าวฉันทำไม่ได้เออเออ
เป็นอะไรเก๊กนี่วันคริสต์มาสเธอไม่ตื่นเต้นหน่อยเหรอ
ไม่ถ้าเป็นสเก็ตน้ำแข็งฉันไม่เคยเล่นมันมาก่อนและฉันเล่นได้ไม่ดีเลย
เราช่วยเองเร็วเข้าลองดูมันเป็นส่วนหนึ่งของคริสต์มาสเหมือนต้นไม้
โอ้
ใช่รวมทั้งไฟกับของตกแต่งด้วย
ไฟและของตกแต่งอะไร
ไม่นะมันไปไหนหมดล่ะ
เครื่องประดับมันอยู่ไหนหมด
และบอลเววาว
แม้แต่ดาวก็หายไปด้วย มันสวยออกจะตายและแถมยังมีเยอะด้วย
มันหายไปไม่ได้ต้องมีคนเอามันไปเมื่อคืนนี้
แต่ใครจะขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงกันมันสูงออกจะตาย
เราต้องรู้ให้ได้และเราไม่ต้องใช้สเก็ตน้ำแข็งด้วย พีเจแมส พวกเรามาแล้ว
เข้าสู่ราตรีเพื่อกู้โลก
ในเมืองยามราตรีมีฮีโร่กลุ่มหนึ่งที่พร้อมจะเผชิญกับเหล่าร้ายเพื่อไม่ให้พวกมันทำลายวันที่งดงาม คอนเนอร์กลายเป็น
แคทบอย
อมายากลายเป็น
เอาเล็
เกรกกลายเป็น
เกโก้
พีเจแม็กซ์
ใครที่เอาเครื่องประดับไปต้องขึ้นไปสูงมากและเราก็จะขึ้นไปสูงเหมือนกัน
แล้วเข้าไปที่อาวไกเดอร์ เอาไอ ดูสิ นั่นลูน่าเกิล
พวกแกตกใจเธอกำลังเอาของขวัญของทุกคนไป
พรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสนะทุกคนจะไม่มีอะไรให้เปิด
ลูน่าเกิลคืนของขวัญพวกนั้นไปมันไม่ใช่ของเธอนะ
ลืมได้เลยพวกคนดีมันเป็นของฉันคริสต์มาสต้องเป็นของฉันฉันฉัน เฮ้ถ้าเราเอาลูน่าบอลมาเธอก็จะขึ้นไปที่ปล่องไฟไม่ได้
เข้าท่าเกโก้ไปเลย
ฉันจะทำให้เธอตกพื้นเอาวิ่ง
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เอ้าอ้า ชีปะขาว
โอเลตระวัง
เออเออแล้วเก็กโก้เอาลูน่าบอร์ดไปไกลๆลูน่าเกิล
แต่ฉันไม่เคยขี่ลูน่าบอร์ดมาก่อนเลยฉันทำไม่ได้หรอก
ฮะ
ลาก่อนเจ้าเหมียวฉันเมียวไปเลยนะ
ว้าวเก็กโก้โอเคหรือเปล่า
โอเคนึกแล้วว่าฉันขี่ลูน่าบอร์ดไม่ได้ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรรีบตามเธอไปเถอะ
เอาไกเดอร์ใหญ่ไปที่จะไล่ตามเธอ
โอเลตเธอบินตามไปเดี๋ยวเราจะตามเธอจากข้างล่าง
ไปเลยไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เอาหน้าลูน่าเกิล
อะไร
ทำไมไม่คืนของขวัญพวกนั้นไปล่ะ
เพราะว่าฉันไม่อยากจะคืนถ้าแน่จริงก็ตามมาเอาสิเฮ้ยนั่นของฉันนะมีสมองนก ไม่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 
พีเจแมสฉันอยากได้น้ำหนักเพิ่มเพื่อดึงเธอลงไป
Super Cat Jump
ฮะเจ้าแมวตัวแสบอีกแล้วเหรอ งั้นมาดูซิว่าแมวจะลงไปยืนได้หรือเปล่า
แคทบอย
ชีปะขาว
ฮะชูช
ไม่ฉันมาแล้ว
ู
เกโก้โดดขึ้นลูนาบอร์ดแล้วเอามันไปจากที่นี่
ให้ขี่มันอีกแล้วเหรอแต่ฉันขี่ไม่เก่ง
ไปเลยเก็กโก้ถ้าเธอลองดูเธอต้องขี่มันได้ดีแน่ๆ
ว้าวอสรพิษตัวลื่นนี่มันยากกว่าสเก็ตน้ำแข็งอีกว้าวว้าวไม่มีทางฉันทำไม่ได้
เกโก้
อือ
เป็นไรหรือเปล่า
ฉันไม่ถนัดกับของใหม่ๆ
โอเคไม่ต้องห่วงโอเลตกับฉันจะจัดการเอง รีบตามลูน่าโกให้ทันเถอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
พอทีลูน่าเกิลหยุดได้แล้ว
เธอคงจะหมายถึงเธอหยุด
คนนกเพื่อภาพ
โอเลต
โอ้ว้าวว้าวว้าว
โอ้ฉันทำขนเธอยุ่งหรือเปล่าออเลตขอโทษนะ
Super Cat Jump อ้าโอ้โอ้
ว้า
เกโก้ช่วยด้วย
โอ้
ลงจากลูน่าบอร์ดของฉัน
<laughs>
โอเลทำยังไงดี
ฉันมึนจะทำอะไรไม่ไหวแล้ว จะให้บินไปช่วยคงไม่ไหวหรอกนะ เธอต้องโดดขึ้นลูน่าบอร์ดอีกครั้งเพื่อช่วยแคทบอย
อีกแล้วเหรอแต่ฉันขี่มันไม่เก่งนะ
เธอไม่รู้หรอกว่าเธอขี่มันเก่งไหมเพราะเธอแต่โดดลง เธอต้องลองขี่ดู เธอต้องทำให้ได้
ว้าวช่วยด้วย
แคทบอยจริงด้วยโอเลตอย่างน้อยฉันต้องลองดูเพื่อช่วยเขาถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว ซูเปอร์เกโก้ camouflage
เจ้ากิ้งก่านั้นหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย อะไร นี่แก
ฮะ
ว้าว
ขอบใจ
นั่นของฉันนะ
แข็งใจไว้เก็กโก้ เธอต้องทำให้ได้
เกโก้ฉันจับไม่อยู่แล้วดึงขึ้นไป
ว้าวแต่ถ้าฉันเอนตัวฉันจะเสียสมดุลนะ ท่านหน่อยนายต้องปลอดภัยฉันสัญญาฉันก็แค่ต้องพยายามไม่ตกและบินไอ้นี่ให้ได้
ว้าวเออเกโก้ระวัง
ว้าวมันก็เจ๋งดีแฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ว้าวแต่มันยากฉันต้องบินไปเรื่อยๆ
ระวังชนกำแพง
เย้ จิ้งเหลนดุกดิกเราขึ้นสูงไป
เออเอออย่าตกใจเกโก้ไม่งั้นตกแน่
ใช่ระวัง
ว้าว
เยี่ยม ฉันแค่เอามันลง ช้าๆ
ยอดไปเลยนึกแล้วว่านายต้องคุ้นเคยกับมันเห็นไหมนายแค่ต้องลองแค่นั้นเอง่
ใช
ชีปะขาว ปล่อยฉันนะเจ้า พีเจเพช
มันจบแล้วลูน่าเกิล
ใช่เราได้ลูน่าบอร์ดของเธอเธอขโมยของขวัญอีกไม่ได้แล้ว
โอ้ ไม่ยุติธรรมฉันไม่เคยมีคริสต์มาสจริงๆเลยฉันก็จะต้องอยู่คนเดียว
อะไรแปลว่าตอนคริสต์มาสเธออยู่คนเดียวเหรอ
แต่แบบนั้นมันเศร้าออก
เฮ้เธอไม่ใช้คริสต์มาสอีฟที่เหลือกับเราล่ะ
กับพวกนาย
ใช่เราต้องเอาของขวัญพวกนี้กับของตกแต่งกลับไปคืนเธอช่วยได้นะ
จากนั้นเราจะมีคริสต์มาสร่วมกันเธอจะว่าไง
โอเค คิดว่านะ
งั้นขึ้นมาเราจะไปพิทักษ์คริสต์มาสกัน เย้ ทีนี้ก็กล่องสุดท้าย
ยอดไปเลย และเธอก็เริ่มขี่ลูน่าบอร์ดเก่งขึ้นแล้วนะเกโก้
ขอบใจ ตอนนี้ฉันคุ้นกับมันแล้ว ฉันรักมัน เธอช่วยเราได้เยอะลูน่าเกิร์ล เธอเอากระดานกับแม่เหล็กคืนไปได้
โอเค แต่สงสัยฉันคงต้องไปแล้ว คริสต์มาสจบจริงๆแล้วสำหรับฉัน
ไม่ต้องห่วง เรายังไม่ไปไหน มีอีกที่หนึ่งที่เราต้องไปก่อน
ว้าว มันสวยไหมล่ะ ลูน่าเกิร์ล
สวยมั้ง แต่ตอนนี้คริสต์มาสจบจริงๆแล้ว และฉันก็ไม่ได้ของขวัญสักชิ้น
โอ้ต้องได้สิ
สเก็ตน้ำแข็ง แต่ฉันไม่เคยเล่นสเก็ตมาก่อนเลยนะ
ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่เคย แต่เราจะคุ้นกับมัน เร็วเข้ามาลองดูกัน
เออ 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 เออ
พีเจแมสโห่ร้องฮูเล่เพราะยามราตรีเรากู้วันคริสต์มาสได้
โอ้ เย้ โอ้โห ฮะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หิมะตก หิมะสำหรับวันคริสต์มาส
เล่นลิ้นรับหิมะเร็ว
แอแอ